เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสาร วันนี้สั่งบอนสี ลายเสือพรานมานะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องลุ้นไปด้วยกันว่า สภาพจะเป็นยังไงนะจ๊ะ สั่งจากสระบุรีนะจ๊ะ แกะยาก บอนสีลายเสือพรานนะจ๊ะ อันนี้ต้นละ สั่งไป680 บาท รวมค่าจัดส่ง รวมค่าจัดส่งแล้วนะจ๊ะ ลุ้นไปด้วยกันเลย แพ็คมาอย่างดีนะจ๊ะ ต้องมาลุ้นต้นมันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ บอนเสือพราน แทนแทนแทน อยู่ในกล่องนะสึกจะ2 วัน เนี่ยนะ <laughs> เหนียวเหนียวติดติดติด ค่ะ โอ้โห680 บาท บอนเสือพรานนะจ๊ะ ก็แพ็คมาดีใช้ได้นะ การแพ็คมาโอเค กล่องก็โอเค มา ถึงมือเราอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ บอนเสือพราน เนี่ยนะ ในราคา 680 บาท 3 ใบ มี3 ใบ 680 บาทนะก็ถือว่าการแพ็คกิ้งอะไรก็โอเคมาถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยก็ถือว่าการขนส่ง ก็ถือว่าเร็วไหมก็2 วันก็ถือว่าเร็วนะจ๊ะปกติช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็ อาจจะช้าหน่อยขนส่งแต่ก็ ถือว่า2 วันก็ถือว่าโอเคจ้ะ โอเคจ้ะ วันนี้มารีวิวการสั่งบอนเสือพรานให้ดูนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะฝากกดติดตามบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารด้วยนะจ๊ะ ซื้อมาเลี้ยงต่อนะจ๊ะซื้อมาเลี้ยงต่ออยากได้ก็เลยซื้อมา โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย